หากเจ้านาต้องซื้อข้าวกินก็หมดสิ้นความเป็นเกษตรกรไทย กระแสพระราชดำรัสพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ต้านก่ำลังเกียรติติดตามฮับฟัง สถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ จังหวัดเชียงใหม่ จากนี้ไปขอเจิญต้านฮับฟังรายการ บทความเกษตรตางอากาศในช่วงตี้ 1 เจ้า
เกษตรศาสตร์ของเราแต่ก่อนเป็นป่าดงดอนไร้ความงามตา เหล่าพี่ชายของเราสร้างมาฝ่าฟันพงเพ ลบทิ้งซึ่งความปราชัย หากใครอาจมาย่ำยีก่อกรรมมากมี ทุกคนมีชีพชนเกษตรศาสตร์รักตอนยากแค้น ตอบแทนแก่เรา
สวัสดีเจ้า ต้านผู้ฟังและต้านผู้ชมกู้ต้าน ปิ๊กมาปบกับรายการบทความเกษตรตางอากาศกู้วันติ๊ด ตั้งแต่เวลาเตี้ยงเกิ่งจ๋นแผวบ่ายโมงนะเจ้า 12 นาฬิกา 30 นาที แผว 12 นาฬิกา 55 นาที ตางสถานีวิทยุ มก. มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ จังหวัดเชียงใหม่ ในระบบ AM สเตอริโอ ความถี่ 612 กิโลเฮิรตซ์ คลื่นซ้ายสุด ออกอากาศในแปดจังหวัดภาคเหนือตอนบน หรือผ่อตึงภาพได้ยินตึงเสียง ตี้ www.kerplus612.com Facebook Live และ YouTube สถานีวิทยุ มก. เชียงใหม่ ก็ได้ยินตึงเสียงหันตึงภาพ ผ่านระบบมือถือปฏิบัติการ iOS หรือ Android ก็ได้ อยู่ตี้ไหนก็ฮับฟังกั๋นได้ทั่วโลก ข้าเจ้าแสงเทียน เนียมทรัพย์ ฮับหน้าตี้ดำเนินรายการนะเจ้า วัน
เกษตรศาสตร์รักตอนยากแค้น ตอบแทนแก่เรา
วันนี้มาติดตามเรื่องราวเกี่ยวกับแหนแดง ศูนย์ส่งเสริมเทคโนโลยีการเกษตรด้านอารักขาพืชจังหวัดเชียงใหม่ กรมส่งเสริมการเกษตรนะคะ ก็มีท่าน ผอ. ธีรศักดิ์ ศรีวิชัย เป็นผู้อำนวยการดูแลอยู่นะคะ ช่วงแรกเราได้พบกับดร. พรพันธ์ จันทวงศ์ นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการ รับผิดชอบการผลิตแหนแดงและศัตรูธรรมชาติกันไปเรียบร้อยแล้ว เรารู้จักแหนแดง คุณสมบัติ แล้วก็การใช้ประโยชน์ต่างๆ รวมถึงการเพาะเลี้ยงไปแล้วนะคะ แล้วก็มาคุยกันว่า แล้วเราจะใช้ประโยชน์จากแหนแดงเนี่ย เราจะใช้ประโยชน์อย่างไร เรามาขอความรู้กับวิทยากรอีกท่านหนึ่งนะคะได้รับเกียรติจากคุณยุทธนาเดือนดาวหรือว่าอาจารย์เจค่ะเป็นนายช่างเครื่องกลชำนาญงานรับผิดชอบการผลิตแหนแดงและก็สารสกัดสมุนไพรจากศูนย์ส่งเสริมเทคโนโลยีการเกษตรด้านอารักขาพืชจังหวัดเชียงใหม่กรมส่งเสริมการเกษตรกันต่อนะคะมาคุยกันต่อนิดนึงก็แล้วกันนะคะเราใช้ประโยชน์กันอย่างไรบ้างทราบว่ามีแหนแดงสดแล้วก็แหนแดงแห้งด้วยการใช้ประโยชน์ใช้กันอย่างไรนะคะไปขอความรู้กันดีกว่าสวัสดีค่ะอาจารย์ยุทธนาเดือนดาวค่ะ
สวัสดีครับผม
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ครับผมครับผม
ค่ะเมื่อกี้เรารู้จักแหนแดงกันไปแล้วจากดร.พรพันธ์จันทวงศ์นะคะท่านเล่าให้ฟังว่าแหนแดงมีกี่ชนิดแล้วก็มีลักษณะเด่นอย่างไรเป็นทั้งปุ๋ยก็ได้เป็นอาหารสัตว์ก็ดีนะคะแล้วก็เรื่องของเทคนิคในการเลี้ยงด้วยนะคะว่าเราต้องทำอย่างไรแต่ตอนนี้เราจะมาใช้ประโยชน์กันละค่ะว่าแหนแดงทราบว่ามีทั้งแหนแดงสดแล้วก็แหนแดงแห้งให้
ครับ
อาจารย์ยุทธนาเล่าให้ฟังนิดนึงอะค่ะมันเป็นอย่างไรคะ
ไป ครับแหนแดงเนี่ยความจริงใช้ประโยชน์ได้เยอะมากนะครับแต่ที่เราเคยไปส่งเสริมให้เกษตรกรใช้นะครับ ใช้เป็นปุ๋ยสำหรับนาข้าวนะครับ สามารถนำไปหว่านในนาข้าวได้2ระยะนะครับคือ ช่วงหว่านก่อนปลูกข้าวนะครับ ให้หว่านแหนแดงในอัตรา100 ถึง 300 กิโลกรัมต่อไร่นะครับ ประมาณ20วัน แล้วไถกลบนะครับเมื่อแหนแดงย่อยสลายก็จะเริ่มปลดปล่อยไนโตรเจนออกมา ข้าวจะได้รับปุ๋ยไนโตรเจนจากแหนแดงทันทีหลังไถกลบนะครับ แล้วต่อมาวิธีที่สองคือหว่านหลังปลูกข้าวนะครับ ถ้าเป็นนาดำให้ปักดำไปก่อนนะครับ และหว่านแหนแดงอัตรา 10 ถึง 50 กิโลกรัมต่อไร่นะครับ ข้าวจะได้รับปุ๋ยไนโตรเจนใน ฤดูกาลถัดไปนะครับ สองนะครับใช้เป็นอาหารสัตว์นะครับเนื่องจากแหนแดงมีโปรตีนไขมันเซลลูโลส และแร่ธาตุต่างๆเป็นจำนวนมากนะครับ จึงเหมาะสมที่จะใช้เป็นอาหารสัตว์ได้เป็นอย่างดี ในฤดูแล้งขาดแคลนหญ้าอาหารสัตว์หรือมีไม่เพียงพอนะครับ ก็ให้ใช้แหนแดงผสมอาหารสัตว์ทั้งแบบสดและแบบแห้ง ควบคู่ไปกับอาหารเม็ด หรือผสมกับฟางข้าวหรือหญ้าแห้งได้เลยนะครับผม
อันนี้เป็นแหนแดงสดนะคะใช้ประโยชน์โอ้โหได้หลายอย่างเหมือนกันนะเกษตรกรที่ทำนาข้าวก็ใช้เป็นปุ๋ยได้เลยนะคะ
ครับ ครับ ครับผม
แทนปุ๋ยไนโตรเจนได้เลยทีเดียวนะคะทั้งก่อนปลูกแล้วก็หลังปลูกนะคะหลังปลูกแล้วเราก็ใช้ได้นะคะแล้วก็เป็นอาหารสัตว์ก็ได้ในช่วงฤดูแล้งนะคะอันนี้อาหารสัตว์นี่คือสัตว์ชนิดไหนบ้างนี่อาจารย์
ครับ
อันยุทธนาเล่าให้ฟังนิดนึงได้ไหมคะ
ครับผม ครับครับพวกวัวควายได้นะครับเป็ดไก่นะครับปลา ทางที่ศูนย์นี้ก็ได้ทดลองให้กบกินกบก็กินได้นะครับหรือแม้แต่จะเพาะเลี้ยงหนอนนกก็ใช้แหนแดงเลี้ยง เสริมให้หนอนนกได้ ดีเลยครับผม
อันนี้เป็นแหนแดงสดใช่ไหมคะทราบว่ามี
เปลือกแห้งได้ครับผม
ใช้ทั้งสดและแห้งแล้วแหนแดงแห้งล่ะคะแหนแดงแห้งนี้นำไปใช้ประโยชน์อย่างไรได้บ้างนะคะเพิ่มเติมมาค่ะ
ครับส่วนแหนแดงแห้งนะครับเราก็ต้องเตรียมโดยนำแหนแดงสดนะครับตากแดดไว้ประมาณ2 วันนะครับ แล้วเก็บใส่กระสอบนะครับ ซึ่งจะมีคุณสมบัติไม่แตกต่างจากแหนแดงสดเลยนะครับเพราะองค์ประกอบของแหนแดงมีไนโตรเจนค่อนข้างสูง ใช้ผสมดินสำหรับปลูกพืชนะครับอัตราที่นำแหนแดงแห้งไปใช้ประมาณ 20 กรัมต่อดินวัสดุเพาะ 1 กิโลกรัมนะครับ หรือ เนื่องจากแหนแดงแห้ง 6 กิโลกรัมมีไนโตรเจนเทียบเท่ากับปุ๋ยยูเรียประมาณ 13-16 กิโลกรัม เกษตรกรที่ปลูกผักหรือทำเกษตรอินทรีย์สามารถใช้แหนแดงผสมกับดินปลูกเพื่อเป็นแหล่งธาตุอาหารไนโตรเจนร่วมกับการใช้ปุ๋ยเคมีได้ครับ
คือแหนแดงแห้งก็ใช้ได้นะคะเนาะ
ครับผม
ค่ะก็คุณสมบัติก็ไม่ต่างจากแหนแดงสดเลยนะคะเกษตรกรก็สามารถเอาไปใช้ได้นะคะเป็นแทนปุ๋ยไนโตรเจนได้แล้วก็ใช้ควบคู่กันได้ด้วยกับปุ๋ยอินเคมีนะคะอันนี้เกษตรกรก็สามารถจะนำไปใช้ได้นะคะในนาข้าวก็ได้ใช่ไหมคะแล้วก็พืชอื่นๆได้ด้วยไหมคะ
ครับ ครับผม ได้ครับผม อื่นๆก็ได้ครับผม
ค่ะ
แต่พวกมะเขือยาวมะเขือเปราะครับพืชผักนะครับ พืชผักพวกผักกินใบได้แทบทุกชนิดเลยครับ ครับผม
ส่วนใหญ่ถ้าเป็นนาข้าวนี่นิยมปลูกโดยใช้แหนแดงสดไหมคะหรือยังไงคะ
ได้ครับ ถ้าเป็นนาข้าวแหนแดงสดครับ
ค่ะ
เพราะว่า เขาอยู่ในน้ำแต่เขาสามารถกระจายตัว ขยายพันธุ์ได้เร็วแล้วก็เพิ่มพื้นที่ในการ ในนาข้าวได้ดีและก็ทำให้
อืม
ธาตุไนโตรเจนกับต้นข้าวได้ดีด้วยครับ
อืมส่วนแหนแดงแห้งนี่ก็สามารถจะใช้ได้ในพืชผักต่างๆได้ด้วยใช่ไหมคะ
ได้ครับได้ครับได้ครับ
ค่ะ ค่ะ เกษตรกรที่ทำทั้งเกษตรที่เป็นอินทรีย์เกษตรอินทรีย์ก็ใช้ได้แล้วก็ควบคู่กับเคมีก็ได้ด้วยเหรอคะ
ได้ ครับ ได้ครับสามารถใช้ควบคู่กันได้ครับคือเรื่องการใช้ควบคู่นี่จะให้เราลดต้นทุนในการซื้อปุ๋ยเคมีลงได้ครับก็จะเป็นการดีของเกษตรกรที่หันมาใช้แหนแดงร่วมกับ
ค่ะ
ปุ๋ยเคมีครับ
โอ้ลดต้นทุนได้ด้วยนะคะแล้วอย่างเราใช้แหนแดงในนาข้าวเนี่ยค่ะที่บอกว่าก่อนปลูก หลังจากไถกลบลงไปแล้วเราก็สามารถจะดำนาเนี่ยผลผลิตข้าวที่ได้เป็นยังไงบ้างคะที่ผ่านมา ได้มีการทดสอบไหมคะค่ะ
มีครับจากการทดสอบก็1 ไร่นะครับโดยที่ไม่ได้ใช้ เคมีเลยนะครับ จะได้ประมาณ600 ถึง 800 กิโลกรัมต่อไร่เลยครับ ครับ เทียบเท่ากับคนที่ใช้เคมีเลยนะครับตัวนี้
โอ้ นะเกษตรกรก็อาจจะลองหันมาใช้แหนแดงก็ได้นะคะในนาข้าว
ใช่ครับ
ค่ะ
ใช่ครับ
ค่ะอันนี้ใช้ประโยชน์ได้เลยนะคะแล้วก็พืชผักก็ใช้เป็นแหนแดงแห้งนั่นเองค่ะร่วม
ได้
เป็นอาหารสัตว์ได้ด้วยนะคะ
ครับ
เอาละค่ะหลายท่านก็บอกว่าเอาแล้วแหนแดงพอเราใช้ไปใช้ไปเนี่ยมันมีข้อจำกัดหรือข้อควรระวังอะไรบ้างไหม อาจารย์ยุทธนาเดือนดาวเล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
ครับ เนื่องจากแหนแดงเนี่ยเป็น ผู้ที่ขยายตัวได้ไวนะครับหากเรา มีปริมาณเยอะเกินไปนะครับก็จะไม่ แสงแดดส่องไม่ถึงน้ำนะครับ ส่งผลต่อการเจริญเติบโตของพืชใต้น้ำนะครับทำให้ออกซิเจนละลายน้ำลดลง ทำให้สัตว์น้ำจำพวกปลาตายได้ง่ายนะครับ และเป็นที่หลบซ่อนของหนอนและแมลงศัตรูพืชได้ ดังนั้นนะครับจึงไม่ควรปล่อยให้แหนแดงหนาแน่นจนเกินไป ที่สำคัญนะครับไม่ควรนำไปปล่อยขยายลงในแหล่งน้ำลำธารธรรมชาติ หรือแหล่งน้ำสาธารณะ เพราะแหนแดงขยายพันธุ์ได้เร็วมากนะครับเมื่อมีปริมาณหนาแน่นเกินไปอาจส่งผลให้แหล่งน้ำเกิดการเน่าเสียและเป็นพิษได้ครับผม
โอ้ <laughs> มีข้อจำกัดเหมือนกันเนาะข้อควรระวังนะคะเพราะนั้นแหนแดงก็คล้ายๆ
ครับผม ครับ ก็เป็นคล้ายกันเลยแหนเป็ดที่ตามธรรมชาตินะครับผมคล้ายกัน
ค่ะ เพราะฉะนั้นแหล่งน้ำสาธารณะก็อย่าเอาไปปล่อยแหนแดงก็แล้วกันนะคะ
ใช่
ค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเราปล่อยในนาเราก็ต้องควบคุมไม่ให้มันหนาแน่นเกินไปใช่ไหมคะไม่งั้นกุ้งหอยปูปลาที่อยู่ในน้ำก็จะตายเอามันขาดออกซิเจนเนาะ
ได้เลยครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นก็มีข้อควรระวังเหมือนกัน
ครับผม รับปริมาณตามที่แนะนำครับผม
ค่ะ
ครับ
อันนี้เป็นข้อควรระวังในการใช้แหนแดงนะคะอันนี้ก็ต้องระวังเหมือนกันนั่นเองค่ะหลายท่านเริ่มสนใจแล้วค่ะว่าเราจะไปขอพันธุ์แหนแดงได้ที่ไหนนะคะเราจะติดต่อที่ไหนได้บ้างคะดร.พรพันธ์หรือว่าคุณยุทธนาจะเล่าให้ฟังค่ะ
เดี๋ยวตอนสุดท้ายจะขอให้ดร.สองทางสรุปให้ที
ค่ะได้ค่ะค่ะดร.พรพันธ์จันทวงศ์นะคะ นักวิชาการ ส่งเสริมการเกษตรชำนาญการศูนย์ส่งเสริมเทคโนโลยีการเกษตรด้านอารักขาพืชจังหวัดเชียงใหม่ตอนนี้หลายท่านเริ่มสนใจแล้วล่ะค่ะแหนแดงนะคะมีประโยชน์เนาะ มีทั้งธาตุไนโตรเจนเป็นปุ๋ยพืชสดได้แล้วก็เป็นอาหารสัตว์ได้ด้วยค่ะเราจะไปขอพันธุ์ได้ที่ไหนอย่างไรคะดร.พรพันธ์คะ
สามารถที่จะติดต่อรับ พันธุ์แหนแดงนะคะจากจุด บริการพืชพันธุ์ดีนะคะศูนย์ขยายพันธุ์พืชนะคะหรือ ไม่งั้นก็จะมาที่ศูนย์ส่งเสริมเทคโนโลยีการเกษตรด้านอารักขาพืชจังหวัดเชียงใหม่นะคะหรือว่าสทอเชียงใหม่เนาะ หรือถ้าเกิดว่าอยู่ต่างจังหวัดอะค่ะ ในส่วนของศูนย์ส่งเสริมเทคโนโลยีการเกษตร ด้านอารักขาเองอะก็จะมีอยู่9 ศูนย์นะคะทั่วประเทศนะคะก็จะมีอยู่ศูนย์อยู่ที่พิษณุโลกนะคะชัยนาทสุพรรณบุรีชลบุรีสงขลาสุราษฎร์ธานีขอนแก่นแล้วก็นครราชสีมาค่ะ แล้วนอกจากนั้นนะคะก็ยังสามารถที่จะติดต่อขอรับนะคะการสนับสนุนแม่พันธุ์แหนแดงค่ะจากสำนักงานเกษตร จังหวัดใกล้บ้านได้ค่ะ ตอนนี้นี่สำนักงานเกษตรจังหวัดหรือว่าแม้กระทั่งสำนักงานเกษตรอำเภอบางอำเภอก็มีการ
อืม
เพาะผลิตขยายแล้วก็สนับสนุนให้แล้วค่ะ
ก็คงจะไปขอรับได้หลายที่เหมือนกันนะคะของกรมส่งเสริมการเกษตรนะคะแหนแดงนะคะอันนี้ฟรีไหมคะดร.พรพันธ์คะเกษตรกรไปขอรับ
ค่ะ สามารถขอรับได้ฟรีค่ะ
ค่ะ
ไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะค่ะ
<laughs> ค่ะจุดบริการพืชพันธุ์ดีศูนย์ขยายพันธุ์พืชนี่มีเกือบทุกจังหวัดไหมคะ
ไม่ทุกจังหวัดนะคะอย่างภาคเหนือก็จะมีอยู่ที่ลำพูนค่ะ
ค่ะ อ๋อ
แล้วก็เชียงใหม่ค่ะ
ค่ะ แล้วก็มาที่ศูนย์เราได้นะคะศูนย์ส่งเสริมเทคโนโลยีการเกษตรด้านอารักขาพืชจังหวัดเชียงใหม่แล้วก็ทุกศูนย์อยู่ทั่วประเทศเลยมี9แห่งด้วยกันแล้วก็สำนักงานเกษตรจังหวัดที่อยู่ใกล้บ้านท่านผู้ฟังเกษตรกรครอบครัวมก.สนใจอยากจะขอรับพันธุ์แหนแดงเอาไปเพาะเลี้ยงนะคะสามารถไปขอรับได้ฟรีในงานราชการเหล่านี้ค่ะที่ศูนย์ส่งเสริมเทคโนโลยีการเกษตรด้านอารักขาพืชจังหวัดเชียงใหม่ที่มีท่านผอ.ธีรศักดิ์ศรีวิชัยดูแลอยู่นะคะแล้วก็ทีมงานดร.พรพันธ์จันทวงศ์แล้วก็อาจารย์ยุทธนาเดือนดาวเล่าให้ฟังเรื่องแหนแดงนะคะเรามีงานบริการด้านวิชาการเรื่องของคลินิกโรคพืชด้วยใช่ไหมคะหรือว่างานบริการด้านไหนบ้างคะ
ค่ะนอกจากการบริการด้านแหนแดงนะคะเราก็จะมีคลินิก งานอารักขาพืชนะคะก็คือเราจะเปิดทุกวัน จันทร์ถึงวันศุกร์นะคะในเวลาราชการก็คือ 8:30 นถึง 4:30 นนะคะ ค่ะสามารถเกษตรกรท่านไหนนะคะที่มีปัญหาในเรื่องของ โรคและแมลงนะคะที่ไม่แน่ใจนะคะสามารถนำตัวอย่างนะคะหรือว่าภาพถ่ายนะคะเข้ามาปรึกษากับทางเราได้นะคะ ในวันเวลาราชการค่ะ
ก็ที่นี่ก็จะมี สารชีวพันธุ์ใช่ไหมคะดร.พันพันธ์ค่ะที่มีบริการสำหรับเกษตรกรที่อยากจะลดการใช้สารเคมีเรื่องของป้องกันโรคป้องกันแมลงอะไรเงี้ยค่ะมีสารชีวพันธุ์อะไรบ้างที่บริการอยู่อะค่ะตอนนี้อะค่ะ
อ๋อ ค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะก็จะในส่วนของเชื้อราจุลินทรีย์นะคะก็จะมีในส่วนของ เชื้อไตรโคเดอร์มานะคะ บิวเรียแล้วก็เมตาไลเซียมค่ะแล้วก็ในส่วนของ แมลงศัตรูธรรมชาตินะคะของเราก็จะมีแมลงหางหนีบนะคะแมลงช้างปีกใสนะคะแตนแมงไข่ทิโกกันมาค่ะ แล้วก็นอกจากนี้นะคะก็จะมี สารสกัด สมุนไพรนะคะก็คือสารสกัดสะเดานะคะที่เรามีไว้ให้สนับสนุนให้กับเกษตรกรค่ะ
วิธีการขอรับนี้ต้องทำอย่างไรบ้างนะคะ
ค่ะในส่วนของวิธีการขอรับนะคะเกษตรกรสามารถเข้ามาขอรับได้นะคะโดยที่ท่านจะ เราจะขอดูบัตรประชาชนนะคะแล้วก็เราจะแจกจ่ายตาม อัตราที่เรากำหนดให้นะคะจะเป็นตามชนิดแล้วก็ตามชนิดที่ท่านขอค่ะแล้วก็พื้นที่ในการใช้ค่ะ
เกษตรกรก็ต้องแจ้งว่าเราจะไปใช้กับพืชชนิดไหนพื้นที่ปริมาณกี่ไร่อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะก็จะต้อง
ใช่ค่ะ
ค่ะดูเอกสารก็เตรียมบัตรประชาชนแล้วก็ สำเนาเอกสารที่ดินก็ได้เนาะ <laughs> พื้นที่การเกษตรของเราถ้ามีเอาไหมคะ
ของเรานี่ถ้าเกิดว่าท่านไหนที่จำเลขรหัสบัตรประชาชนได้นะคะเราจะขอดู
หรือไม่ ค่ะ
จะให้กรอกเอกสารนะคะแค่บัตรประชาชนเลขบัตรประชาชนแล้วก็ที่อยู่เท่านั้นเองค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
ค่ะง่ายมากเลยนะคะแล้วก็หลายท่านอาจจะมีปัญหาเรื่องโรคพืชเนี่ยค่ะจะมีคำแนะนำนิดนึงไหมคะว่าจะสมมติว่าข้าวมีปัญหาอย่างเงี้ยค่ะตอนนี้เท่าที่ทราบว่าใบมันจะเริ่มเหลืองๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะเขาจะต้องเก็บอะไรมาบ้างค่ะให้นักวิชาการของศูนย์เราวินิจฉัยอะค่ะโรคอะค่ะ
ค่ะในส่วนของตัวอย่างพืชนะคะอย่างเช่นข้าวเนาะเวลาเก็บตัวอย่างค่ะแนะนำให้ เก็บในถุงพลาสติกนะคะหรือว่าอาจจะมี สำลีชุบน้ำนะคะ ใส่ในถุงมาด้วยนะคะมัดปากถุงให้เรียบร้อยนะคะก่อนที่จะนำตัวอย่างมาส่งที่ศูนย์เราค่ะ
อือฮึ
ค่ะ
ค่ะ
หรือว่าถ้าเกิดว่าเก็บ เนี่ยค่ะไม่ควรจะเกิน1 วันนะคะเพราะว่าบางทีเนาะ ใบพืชที่เกิดโรคแมลงค่ะอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไปทำให้การวินิจฉัยของเราจะผิดพลาดได้ค่ะ
อืม
ก็ท่านอาจจะเก็บในตอนเช้าแล้วก็ตอนสายๆก็ เอาเข้ามาให้เราวินิจฉัยให้กับทางศูนย์เราวินิจฉัยอะค่ะ
ค่ะ อาจจะห่อด้วยกระดาษหรือว่าอะไรคะหรือใส่ถุง
ค่ะ
อย่างไรบ้างค่ะ
ค่ะสามารถ เป็นแบบแห้งนะคะแบบแห้งก็คือเราเก็บตัวอย่างพืชนะคะห่อกระดาษนะคะกระดาษเป็น กระดาษหนังสือพิมพ์อย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ใส่ในถุงพลาสติกมาอีกรอบนึงนะคะส่งมา ให้กับทางศูนย์เรานะคะ
ค่ะ
หรือบางพืชที่เป็น ในส่วนของ โรคพืชนะคะก็เก็บเป็นถุงนะใส่ในถุงพลาสติกค่ะมัดใส่ สำลีชุบน้ำด้านในถุงนะคะแล้วก็มัดปากให้เรียบร้อยค่ะแล้วก็นำตัวอย่างมาส่งเราได้ค่ะ
มีวิธีการเทคนิคต่างๆเราไม่ยุ่งยากอย่างไรเราสามารถจะติดต่อประสานงานกับที่ศูนย์ส่งเสริมเทคโนโลยีการเกษตรด้านอารักขาพืชจังหวัดเชียงใหม่เราเบอร์โทรศัพท์นะคะหรือว่าเว็บไซต์ Facebook ของศูนย์นิดนึงค่ะ
ค่ะเบอร์โทรศัพท์ของศูนย์นะคะ เบอร์โทร 089-854-3344 ค่ะ
อีกครั้งหนึ่งค่ะ
089-854-3344 ค่ะ
ค่ะนี่มาในวันเวลาราชการนะคะ
ค่ะ
089-854-3344 ศูนย์ส่งเสริมเทคโนโลยีการเกษตรด้านอารักขาพืชจังหวัดเชียงใหม่นะคะส่วนศูนย์อื่นๆก็ท่านผู้ฟังก็ติดต่อในพื้นที่นะคะทั่วประเทศเลยค่ะนอกจากนั้นล่ะคะติดต่อผ่านช่องทางไหนได้เพิ่มเติมไหมคะ
ค่ะนอกจากนี้จะมีทางเว็บไซต์นะคะ www.pmc08 นะคะ .doae.go.th ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็อีกหนึ่งช่องทางหนึ่งก็คือ Facebook นะคะ ศูนย์ส่งเสริมเทคโนโลยีการเกษตรด้านอารักขาพืชจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
พิมพ์เข้าไปได้เลยนะคะ สามารถจะสอบถามได้เลยนะคะหรือไม่ก็ง่ายที่สุดโทรศัพท์นะคะเกษตรกรนะ 0898543344 ในวันเวลาราชการก็มีปัญหาเรื่องโรคพืชนะคะก็สอบถามคลินิกโรคพืชเราได้ก็มีนักวิชาการพร้อมให้คำแนะนำแล้วก็วิธีการเก็บตัวอย่างมาค่ะโรคพืชนะคะมาให้ดูนะคะแล้วก็การใช้เวลาในการวินิจฉัยการให้คำแนะนำนี่นานไหมคะกว่าจะทราบผลนะคะ
ขึ้นอยู่กับชนิดของพืชนะคะแล้วก็โรคพืชที่นำมาค่ะบางตัวอย่างก็สามารถ ให้คำตอบได้เลยนะคะได้ถ้าเกิดว่าท่านมาถึงนะคะ อาจจะไม่ได้มีการวิเคราะห์ที่ซับซ้อนนะคะเราก็จะให้คำตอบได้ท่านได้เลยแล้วก็วิธีการ ป้องกันกำจัดนะคะแต่บางในบางกรณีหรือบางเคสอะค่ะอาจจะต้องนำตัวอย่างเชื้อนะคะไปเพาะเลี้ยงก่อนก็อาจจะใช้เวลาประมาณ1 อาทิตย์ถึง2 อาทิตย์นะคะแล้วแต่เชื้ออีกทีหนึ่งค่ะอันนี้ ขึ้นอยู่กับชนิดของพืชแล้วก็ชนิดของโรคที่วินิจฉัยอีกทีหนึ่งค่ะ
ติดต่อศูนย์ส่งเสริมเทคโนโลยีการเกษตรด้านอารักขาพืชจังหวัดเชียงใหม่กรมส่งเสริมการเกษตรนะคะก็มีท่านผอ.ธีรศักดิ์สิงห์วิชัยดูแลอยู่นะคะวันนี้ทีมงานแนะนำเรื่องของแหนแดงพืชมหัศจรรย์ทดแทนปุ๋ยไนโตรเจนได้เลยนะคะแล้วก็ที่สำคัญก็สามารถจะเป็นอาหารสัตว์ได้ด้วยนะคะก็วิทยากรทั้งสองท่านขอบคุณดร.พันพันธ์จันทวงศ์นะคะดร.เกนะคะก็เป็นนักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการศูนย์ส่งเสริมเทคโนโลยีการเกษตรด้านอารักขาพืชจังหวัดเชียงใหม่แล้วก็คุณยุทธนาเดือนดาวหรือว่าอาจารย์เจนะคะนายช่างเครื่องกลชำนาญงานศูนย์ส่งเสริมเทคโนโลยีการเกษตรด้านอารักขาพืชจังหวัดเชียงใหม่กรมส่งเสริมการเกษตรก็ดูแลเรื่องของการผลิตแหนแดงสารสกัดสมุนไพรนะคะก็สามารถจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกับทีมงานเราได้ 0898543344 นะคะในวันเวลาราชการค่ะสถานีวิทยุมก.มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ออนไลน์ทั่วโลกนะคะกับทีมงานสถานีวิทยุมก.เชียงใหม่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์แสงเทียนเนียมทรัพย์รับหน้าที่ดำเนินรายการวันนี้ขอบคุณวิทยากรทั้งสองท่านนะคะดร.พันพันธ์จันทวงศ์แล้วก็คุณยุทธนาเดือนดาวอาจารย์เจนะคะจากศูนย์ส่งเสริมเทคโนโลยีการเกษตรด้านอารักขาพืชจังหวัดเชียงใหม่โอกาสหน้าเราจะกลับมาพบกันอีกดร.พันพันธ์จันทวงศ์แล้วก็คุณยุทธนาเดือนดาวค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เวลาเสี่ยงแล้วละขอบคุณท่านผู้ฟังที่ติดตามรับฟังรับชมบทความเกษตรตากอากาศกู้วันอาทิตย์ตอนเที่ยงเกินจนถึงบ่ายโมงสถานีวิทยุมก.เชียงใหม่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ออนไลน์ทั่วโลกข้าเจ้าเสียงเทียนเนียมทรัพย์ทีมงานสถานีวิทยุมก.เชียงใหม่นำช่วงนี้จากท่านฟังไปก่อนปะกันได้ในเตื้อหน้ายินดีจัดนักสวัสดีเจ้า
นี่เธอฟังอะไรอยู่หรอ
กำลังฟังรายการวิทยุออนไลน์ย้อนหลังอยู่จ้า
ฮะ เดี๋ยวนี้รายการวิทยุฟังย้อนหลังได้ด้วยหรอ
ใช่เลย ตอนนี้รายการวิทยุของสถานีวิทยุมก.หรือ KU Radio Plus สามารถรับชมย้อนหลังได้ทั้งภาพและเสียงเลยนะ
ว้าว ดีจัง เราเคยฟังแต่รายการสด แต่พอไม่ว่างก็อดฟังทุกทีเลย
นี่เลย เข้า YouTube แล้วพิมพ์คำว่า KU Radio Thailand เท่านี้ง่ายๆเอง ทั้งรายการเกษตร คำศัพท์อาเซียนน่ารู้ ข่าวสารสุขภาพ และเกร็ดความรู้มากมาย รับชมได้
ทุกที่
ทุกเวลา เพราะเราคือ
สถานีวิทยุมก.วิทยุเพื่อการเกษตร ภาษา วัฒนธรรม และบริการสาธารณะ
หลายประเทศทั่วโลกกำลังประสบปัญหาพลังงานและอาหาร แต่ประเทศไทย สามารถสร้างแหล่งอาหารและพลังงานที่มาจากพืชบนที่ดินของเราได้ ถ้าวันหนึ่ง ที่ดินเหล่านี้หายไป คนไทยจะขาดอาหารพลังงาน เครื่องนุ่งห่มที่อยู่อาศัยและยารักษาโรค
ร่วมรักษาที่ดินทำกินสำหรับวันนี้และวันหน้า เพื่อความมั่นคงของลูกหลานไทยในอนาคต สถานีวิทยุ มก.รณรงค์ให้เกษตรกรไทย ไม่ขายที่ดินทำกิน สร้างแผ่นดินเกิด
เกษตรศาสตร์ของเราแต่ก่อนเป็นป่าดงดอนไร้ความงามตา
สถานีวิทยุ มก.เจียงใหม่ นำโดยนายอาทิตย์เกษมศรีคณะทำงานภาคประชาชนร่วมกับภาคีเครือข่าย ขอเจิญ ครอบครัวมก.ร่วมกิจกรรมปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาครบ 73 พรรษา พุทธศักราช 2568 ในวันพุธที่ 9 กรกฎาคมศกนี้ 8:30 น.เป็นต้นไป ณ บริเวณป่าแวดวัดพระพุทธบาทข่วงเปา บ้านห้วยไร่ อำเภอแม่แตง จังหวัดเชียงใหม่ หลังปลูกป่ามากินข้าวตอนเตกัน และขอเจิญร่วมเป็นเจ้าภาพทำบุญทอดผ้าป่าสามัคคี สมทบทุนแปลงที่กั้นดินโยดด้านหลังตึกวัดพระพุทธบาทข่วงเปา สอบถามได้ที่สถานีวิทยุ มก.เจียงใหม่ โทรศัพท์ 053 040 228 มาร่วมทำความดีถวายในหลวง ปลุกจิตสำนึกละอ่อนเยาวชน กู้ภาคส่วนร่วมอนุรักษ์ห่วงแหน ทรัพยากรป่าไม้ และลดภาวะโลกเดือด สถานีวิทยุ มก.สถานีวิทยุเพื่อศาสตร์แห่งแผ่นดิน ถ่ายทอดองค์ความรู้ เกษตร ภาษา วัฒนธรรม และบริการสาธารณะ
พี่ชายของเราสร้างมาฝ่าฟันพงเพ ลบทิ้งซึ่งความปราชัย
บ่ดีลืมนะเจ้า มาพบกับหน้าสีเขียวครอบครัวมก.หลังโควิด-19 เริ่มวันเสาร์ที่ 2 กรกฎาคมนี้ กับหน้าสีเขียวครอบครัวมก.สปะของดีบ้านเฮา ตึงก้าไม้พันธุ์ดี ผักปลอดสารพิษ นวัตกรรมท้องถิ่น ผลิตภัณฑ์แปรรูปต่างๆ เกษตรกรผู้ฟังครอบครัวมก.ผลิตเองจำหน่ายเอง ราคาเป็นกันเอง กู้วันเสาร์ 8 โมงเช้าเป็นต้นไป ที่สถานีวิทยุ มก.เชียงใหม่ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ บ้านแม่แก้ดน้อย ตำบลป่าไผ่ อำเภอสันทราย จังหวัดเชียงใหม่ โทรศัพท์ 053 040 228 แล้วพบกันนะเจ้า